ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับที่พาพี่น้องมาขายส้มแล้วนะครับหลังจากเข้าไปเอาส้มเขียวหวานอยู่ที่สวน ที่จังหวัดแพร่นะครับผม นี่ครับส้มเขียวหวานเข้าทั้งหมดยี่สิบสี่ลังนะครับ ยี่สิบสี่ลังนะครับ น้ำหนักกะห้าร้อยห้าสิบโลนะครับ เฉพาะส้มห้าร้อยห้าสิบโล นะครับผมคลิปนี้พาพี่น้องมาขายแล้วนะครับ ราคาขายนะครับเขาจะขายอยู่สองแบบนะครับมื้อนี้ นะครับ เลือกได้ซิมได้สามโลร้อยนะครับ บ่เลือกบ่ซิมนะครับ เป็นถุง อันนี้คือเขาเลือกเลือกเลือกแล้วเอาง่ายๆก็ตามอารมณ์พ่อค้าพ่อค้า อยากให้กินงามๆสวยๆอยู่แล้วนะครับนี่เลือกงามๆสวยๆเลย เพราะว่าเขาเป็นของใหม่ๆจากสวนนะครับสดๆจากสวนเขาไปเอาฮอดสวนนะครับ คุณภาพนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เบอร์ใหญ่เบอร์สวยนะครับเขาใส่ถุงนะครับสี่โลร้อยนะครับ ราคา ในยุคโควิดแบบนี้ไม่ต้องขายแพงนะครับ ไม่ต้องขายแพงบักโควิดแห่งมาใหม่อีกแล้วนะครับ บักโควิดนะครับแห่งมาใหม่อีกแล้วเขาบ่ขายแพงนะครับ นี่ครับ ส้มของเขา ก็ ส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อ ส้มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หลักๆจะเป็นส้มร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือหวานร้อยเปอร์เซ็นต์หวานเต็มร้อยเลยนะครับที่เขาได้มา หลังจากไปบุกถึงจังหวัดแพร่นะครับ นี่ครับส้มร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลืองจากต้นนะครับสุกเหลืองจากต้น แก่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไปฮอดสวนก็จะได้ของดีอย่างสี่นะครับ นี่นะครับให้พี่น้องเบิ่ง นะครับผม บ่เลือกบ่ซิมสี่โลร้อยนะครับเลือกได้ซิมได้สามโลร้อยนะครับสไตล์นี่เลยนะครับเอาไปใส่ได้เด้พี่น้อง นี่ครับร้านเขาก็จัดมาท่านแล้วนะครับจะเอาลังมา มาเอียงให้พี่น้องเลือก นะครับจักสี่ลัง นะครับสี่ลังยาววันนี้ แต่ว่าผมก็มาหอดหม่องขายกับฝ้าวทายนะครับฝ้าวทายให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อ พี่น้องที่สนใจนะครับประกอบอาชีพนะครับไปรับที่สวน นะครับ เฮ็ดตามผมเลยนี่ก็ได้นะครับ ที่จังหวัดแพร่นะครับก็จะปลูกส้ม หลายนะครับเขาสวนใดก็ได้ของคุณภาพอยู่แล้วนะครับเข้าไปถึงสวนนี่นะครับ ปลูกส้มเกือบ เกือบทุกทุกหลังคาเรือนเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ครับส้มยี่สิบสี่ลังมือนี้นะครับ นี่พี่น้อง ซิมให้พี่น้องเบิ่งจักหมาก นะครับเลือกได้ซิมได้นะครับร้านนี้นะครับ เลือกได้ชิมได้ นะครับ นี่พี่น้อง หน้าหนาว มันจะแซ่บเป็นพิเศษเลยส้มเพราะว่า เฮาบ่ต้องแช่เย็นนะครับอากาศมันเย็นนี่ส้มมันก็เย็นตาม เพราะส้มมันเย็นบัดนี้เวลาเฮากินนี่ มันจะหวานแล้วก็ฉ่ำมากนะครับ แล้วก็ส้มนะครับ ฤดูที่แนะนำให้ขายกะ ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นต้นไปเลยนะครับ จนถึงปีใหม่นะครับต้นเดือนพฤศจิกาจนถึงปีใหม่มีเวลาให้ขายอยู่สองเดือนนะครับ เพราะว่าหลังหลังจากนั้นมันจะเป็นส้มชุดที่สองแล้วนะครับชุดที่สองนี่ก็อาจจะเริ่มมีการเก็บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมซึ่งจะติดเปรี้ยวนะครับเก็บสีเขียวๆนี่ จะติดเปรี้ยวส้มบ่ทันแก่นะครับ เวลาขายก็ต้องเลือกช่วง ระยะเวลาของเดือนพร้อมนะครับ นี่พี่น้อง ผ้าตะเบิงของขายว่าผ้าเบิงว่าขายได้ จักบาทไปนะครับ นี่พี่น้อง เขาได้ประมาณหกร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ได้ประมาณหกร้อยแล้ว นะครับผม กะตั้งร้าน วังสิบโมงแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังสี่ห้าโมง กำลังสี่ห้าโมงเช้านะครับเพราะว่ามาหอดเมื่อคืนนี้นะครับ กลับมาถึงช่วงห้าทุ่มนะครับกะ มานอนข้าวหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้ตื่นแต่เช้ามาเตรียมของนะครับเตรียมของมาขาย นะครับผมให้เบิ้งบรรยากาศร้านอุปกรณ์ก็ไม่ได้มีหยังพี่น้องมีโฮมมีตาซังนะครับ โต๊ะก็เอาตามสะดวกเลยนะครับกันจะเอาตามผมนี่ก็เป็นโต๊ะเล็กพับนะครับผมใส่รถง่ายอันนี้นะครับ เพื่ออยากขายของอย่างอื่นนะครับ โต๊ะนี่โต๊ะให้โซ่เลย นี่พี่น้อง แบบนี้ใส่ประโยชน์ได้หลายนะครับขายลูกชิ้นก็ได้นะครับพี่น้องเพื่ออยากเปลี่ยนไปขายลูกชิ้นขายน้ำปั่น นะครับเพราะว่าอาชีพเก่าของทีมงานพรมแดงเฮานี่ก็ลูกชิ้นกับน้ำปั่นนะครับ นี่นะครับตาสั่งสิบห้ากิโลพี่น้องแนะนำนะครับแล้วก็ให้ซื้อถุงสิบโลแบบเจาะหู้แบบนี้นะครับติดมานำนะครับ เนี่ยเพื่อมีพี่น้องเฮาอยากได้ไปทำบุญไปเฮ็ดโรงทานไปหยังกะ ตามแต่นะครับ ใส่ถุงใหญ่ๆนี่ต้องมีนะครับตาสั่งนี่ผมก็เลยบอกบอกเกือบทุกคลิปแหละว่าให้เอาสิบห้ากิโล นะครับ มันจะสั่งน้ำหนักหน่อยๆนี่ดีนะครับแล้วก็สั่งได้ถึงสิบโลนี่เพื่อใส่ถุงสิบโลขายนะครับ อย่าไปเอาเจ็ดโลมานะครับ เสียโอกาสขายนะครับ เนี่ยใส่ถุงสิบโลสิ กะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้นะครับกับพี่น้องที่มองหาอาชีพนะครับบ่หน่อยก็หลายนะครับติดตามทีมงานพรมแดงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ สินค้าที่ขายนี่ ก็อาจจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับ ส่วน กำไรต้นทุนเดี๋ยวผมมาคำนวณให้เบิ่งนะครับส้มเขียวหวานชุดนี้นะครับล็อตนี้ นะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้เบิ่งนะครับเพื่อพี่น้องสนใจนะลงทุนหน่อยลงทุนหลาย ค่าน้ำมันอหย่าง เป็นจะได้บ่นะครับ เดี๋ยวผมมาคำนวณให้เบิ่งในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนนะครับสวัสดีครับ